ไปเจ๊เป้าครับพ่อจ๋า
เจอที่ลำปลายมาศครับบุรีรัมย์ครับ
มีจีบ มีจีบบ่มานี่
มีจิบ
โอ้จะได้ค่าเบียร์แล้ว
กับปั้นนี่แหละกับปั้น
ไปเบียดไป เอาเริ่ม โอ้ ดี โอ้ยผู้สาวใจเลย พูดอะ บ่ทันเจ๊ไงบ่บ่เจ๊ไงบ่ นี่ไปตีไป
พอเห็นว่าน้องเปิดโกเด็กย้อนดูว่าผมไม่อย่างนั้น้เลย
โอ
บอกคำเดียวว่า คนโน้มันเคยตีกันนู่นนะ
อย่าไปตีเขาถอสู้เขาไม่ได้หรอกสู้เขาไม่ได้หรอก
ถึงผมอ้วนนะ บังไส้ยังเลยบังเลย
พ่น
พุ่มเลยอาจารย์
สู้ไม่ได้ว่า
เฮ้ยลมทับสามเจอกวางยี่แรกเนี่ย
เท่าอย่าเว่าอย่ามาเจง
เหมือนบางเส้นสายเรือ
ไปเตะเป้า เอา10 เที่ยด้วย10 เที่ยด้วย10 เที่ยด้วย โอ้เตะแห้งตัวเนาะ เพื่อนอ่ะ ออกแห้งออกแห้งโอ้ยใส่แห้งตัวบักหลาไม่เตะใส่แห้งนะโอ้ย ลาเตะใส่แห้งนะวะ เอาดิเอาดิ เบียดไปเบียดไปเบียดไป โอ้ย มันอ้วนเสียมันเตะแห้งใช่ไหม มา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 เอาต่อ เฮ้ยเป็นลมแล้วนี่ เร็ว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 ผุนไปเร็ว เบียดไป วันฉลองครับวันนี้ มีรายการกับจอมโหดครับนี่คู่ล้างตาครับเร็วๆนี้ คู่ย้อนยุคครับวันฉลองจอมโหดเตะสายยาว เบียดไปเบียดไปเบียดไปเร็วลาแล้วเบียดไปเร็ว โอ้ยเตะสายแห้งนะลาไหม เอาแม่เอาแม่เอาแม่ ขวาไม่ต้องเตะเตะสายอย่างเดียว เตะสายอย่างเดียว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วงออีกแล้ว
อ้าว
จับบอก
เอาไหมเอาไหมเนาะเอาไหมเอาเตะขวาเตะซ้ายอย่างเดียว เร็วเตะซ้ายอย่างเดียวเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เอ๊ะ โอ้ยเตะซ้ายแห้งหนักลายไหม เร็วฝืนไปฝืนไปเร็วฝืนไปเร็วไปยกเร็ว ดี ยับไปยับไปยับไป ฝืนไปดิฝืนไปดิ เอาเร็ว เร็วเร็วนี่เดียวเร็วไปเลย เอา โอ้ย หมดแล้ว เปิด มาแม่มาแม่มาแม่ เร็วเร็วเร็ว พ่อจ๋าก็อย่าไปชวนมาถีบลูกไส้ไปเร็วเร็ว แต่พื้นไปพื้นไปไปแล้วกันเร็ว ผืนมาผืนมาผืนมาเร็วเออเว้ยเอ้ยมีหอดสอบไหม อุ้ยมีหอดสอบวะคุณไหม โอ้ลูกเก๋าเอาลูกเก๋า เอาแม่แม่เร็วเร็วผืนไปผืนไป เอ๊ะหนาเขียวหรอก หนาเขียวแล้วเร็ว ผืนไปดิ เร็วเดี๋ยวก็เร่งเร็วเดี๋ยวก็เร่งเร็ว เอาดิ ผืนไปผืนไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร่งเร่งเร่งเร็ว เร่งนี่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 เร็ว เร่งเร่งเร็วเร็ว เอาดิ10 10 10แล้ว10เดียวแล้ว10เดียวแล้ว10 10 10แล้วขึ้นไปเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วมัน เออนี่เออ โอ้ผู้จักความไหมวะ สามารถคาราวาไหม
ขอบคุณครับท่านอาจารย์ ท่านกงจื้อ จาก สำนัก
มาเร็ว
เส้าหลิน